สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ พาทุกท่านมาสถานที่ที่พลังงานดีมากค่ะทุกคน Apple ชอบมา มาทำสมาธิที่นี่ค่ะทุกคนรู้สึกแบบ มาทีไรแล้วเย็นสบายแบบว่า สดชื่นมาก พลังงานดีมาก สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้ คอมเมนต์ทักทายมาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยว Apple แวะไปเยี่ยม บ้านคุณเพื่อนเช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปให้กำลังใจทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาเลย Apple จะศรัทธาที่นี่มากค่ะทุกคน ศรัทธาที่นี่มากเลย เพราะว่ามาทุกครั้งเวลาเรามาจูนพลังงานนะคะ มาจูนพลังงานมาขอพรแล้วเรารู้สึก ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอดเลย ก็เลยจะชอบมาที่นี่ค่ะ ก็ เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ ความศรัทธาส่วนบุคคล พาไปดู โบสถ์สวยๆด้วยค่ะ สวยมาก ทางเดินตรงนี้ไม่มีคนเลยเลย สามารถไลฟ์สดได้ <laughs> ถ้ามีคนก็จะให้เกียรตินะคะ ไม่ไม่แบบว่าแผนกล้องไปที่คนอื่นนะคะ ตอนนี้เวลาถ่ายถ่ายคลิปก็จะต้องแบบ ระวังระวังแบบว่า ให้เกียรติคนอื่นที่แบบว่าไม่ได้อยากจะ ไม่สะดวกกันเนาะทุกคนเนาะบางคนแบบว่า มา มาแบบทำบุญหรือว่ามาในสถานที่พักผ่อนอย่างเงี้ย Apple ก็จะไม่พยายามถ่ายให้เห็นคนอื่น จะพยายามค่ะทุกคนสิ่งที่ฝึกอยู่ตอนนี้ก็คือแบบ ฝึกมีอารมณ์ที่ดีทักทายเพื่อนๆนะคะ ฝึกมีอารมณ์ที่ดีทักทายเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ มีมิตรภาพที่ดีให้เสมอมา เสมอมา สวัสดีทักทายค่ะใครเคยมาบ้าง วัดหลวงพ่อโสธรค่ะทุกคน เคยมาขอ เคยมาขอแบบว่าขอให้มีเงินนะคะ <laughs> ขอให้มีเงินก็สำเร็จสมหวังที่นี่นะคะทุกคน แล้วก็มาถวายไข่เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มาก็แบบว่าต้องการเงิน <laughs> ต้องการเงินเพื่อที่จะไป ใช้จ่าย แล้วก็สมปรารถนานะคะเลย เลย ที่นี่ก็คือจะ ถวายไข่นะทุกคนกี่ฟองกี่ฟองก็ว่ากันไป ตอนนั้นต้องการเงิน สี่หมื่น บาท เมื่อนานมาแล้วนะคะเมื่อนานมาแล้วต้องการใช้เงิน สี่หมื่น บาทแล้วก็มาทำสมาธิ ขอพรนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา ที่เรามองไม่เห็นนะคะทุกคนเราก็ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ <laughs> แล้วก็นอกเหนือจากที่เรา มีพลังงานที่ดีมีพลังจิตที่ดีแล้วเรา บางสิ่งบางอย่างความศรัทธาที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็ เชื่ออยู่ค่ะเพราะว่า <laughs> ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเนาะเราแบบว่ามีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจเราศรัทธาอะไรแล้วมันดีถือว่าเป็นพลังงานดีหมดค่ะทุกคน ถือว่าเป็นพลังงานดีหมดเลย <laughs> ทำน้ำเสียงน่ารักก่อนนะคะ ทำน้ำเสียงน่ารัก สวยงามมาก ว้าว วันนี้แสงแดดเป็นใจมาก แสงแดดเป็นใจมาก แสงแดดเป็นใจมากค่ะ พาทุกคนเข้าด้านหลังคนจะได้ไม่เยอะเนาะ ท่านใดที่มีความ ปรารถนานะคะมีความ ถ้าคุณเพื่อนมีความปรารถนาอยากจะแบบ ขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะมีที่พึ่งทางใจเนาะอยากจะมีที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อ่ามีความศรัทธาใดๆ แนะนำที่นี่ค่ะใครที่ต้องการที่พึ่งทางใจนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูที่นี่คือ นี่เลยค่ะ ศรัทธาเพราะเกิดความศรัทธาเพราะ อะไรเพราะมาแล้วได้ไงทุกคน มาแล้วได้ ใช่ไหม ก็ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเชื่ออะไรก็ตามที่เราเชื่อนะคะทุกคน อะไรก็ตามที่เราเชื่อ จะสำเร็จจะเป็นจริง อะไรก็ตามที่เราเชื่อจะสำเร็จจะเป็นจริง ฉะนั้นเราก็เชื่อดีกว่าเชื่อแบบ เชื่อความเชื่อเป็นพลังงานดีนะคะ ใครยังไม่รู้เรื่องนี้บ้างความเชื่อคือพลังงานดีเป็นวิทยาศาสตร์ ความเชื่อเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะคะทุกคน <laughs> ถ้าเราเชื่ออะไรก็ตามสิ่งนั้นจะดึงดูดมาหาเราใครยังไม่รู้เรื่องนี้ <laughs> โอ้สวยมาก สวยมากค่ะทุกท่าน สวยมากๆให้ให้แอบดู ให้แอบดูนะคะข้างหลัง ให้แอบดูข้างหลังค่ะ แอบดูแอบดูเดี๋ยวจะไปถ่ายกับประตูตรงนี้ให้เพื่อนๆดู Apple ชอบมากประตูประตูที่วัดสวยมาก ให้ดูนะคะให้ให้แอบดู ชอบ ศิลปะสวยมากทุกคนสวยไหม สวยเนาะ สวยมาก สาธุนะคะ งานศิลปะสวยมาก สวยมากทุกคนงานศิลปะ เป็นงานศิลปะนะคะ หน้าหน้าขาวไป หน้าขาวไป <laughs> หน้าขาวไปไหมกำลังกำลังแบบ หาแอปพลิเคชันที่ ไม่ขาวมากเอออันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่านะคะทุกคน ช่วงนี้ก็กำลังฝึกพูดแบบว่าฝึกพูดแบบว่าไม่ให้ เห็นลิ้น <laughs> ต้องขออภัยทุกคนนะคะตอนนี้กำลังแบบ ฝึกพัฒนาตัวเองในการไลฟ์สดเนาะแล้วก็แบบ ฝึกพูดแบบว่า <laughs> ไม่ให้เห็นลิ้นนะทุกคนฝึกพูดแบบ ไม่ขยับปากมากนะคะ พยายามจะยิ้ม พยายามจะยิ้มด้วยดวงตา จะยิ้มด้วยดวงตา พยายามจะไม่แบบ ขยับปากมาก <laughs> ทำไง <laughs> พูดแบบไม่ขยับปากอะทุกคน สวยมาก ศิลปะงดงามมาก ความศรัทธานะคะทุกคน สวยไหม สวยมาก ขนลุกทุกคน มาที่นี่ทีไรขนลุกตลอดเลย มาที่นี่ทีไรขนลุกตลอด เดี๋ยวจะพาหลานมาไหว้ที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาหลานมาไหว้ที่นี่ทุกคน หลานเคยมาแล้วเนาะ หลานเคยมาแล้ว แต่ว่าจะพามาอีก เพราะว่าพวกเราได้รับสิ่งดีๆนะคะ เวลาเราได้รับสิ่งดีๆ เราก็อยากจะมาไหว้ที่นี่ เป็นความศรัทธานะคะทุกคน สวยมาก ปกติแอปเปิลก็จะเดินวนนะทุกคน เดินวน เดินวนไปเรื่อยๆ จูนพลังงานทำสมาธิของตัวเองนะคะ จูนพลังงานทำสมาธิของตัวเอง คนเยอะ คนเยอะ <laughs> คนเยอะอยู่ จะจะลองพาไปเดินดูข้างใน แต่ว่าจะพยายามแอบ จะพยายามแอบคนนะคะทุกคน คือไม่ให้ติดคนนะเนาะ เดิน เดินแอบแอบแล้วกันนะคะทุกคน เดินแบบกล้องหลบคนนะเนาะ สวัสดีทุกคนค่ะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ทักทายกันได้เลย สวยงามมาก นี่ด้านหน้า ด้านหน้าค่ะทุกคน เห็นไหม สวย สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันข้างนอกค่ะทุกคน เราไปพูดคุยกันเพราะว่าแต่แต่มุมนี้สวยเนาะ มุมนี้สวย มุมนี้สวยมาก แต่คนเยอะให้เกียรติ ให้เกียรติหลบก่อนดีกว่า หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนค่ะทุกคน เกรงใจ เกรงใจ แต่สวยอยากให้ เอ่อ เพื่อนๆที่ติดตาม Apple ได้ ได้ทราบนะคะ ว่า Apple ศรัทธาที่นี่เนาะ ศรัทธาที่นี่ก็เลยแบบ พาเพื่อนๆมาดู ว่า ความเชื่ออะไรต่างๆของเราดีหมด ความเชื่อความศรัทธาทุกความเชื่อทุกความศรัทธาดีหมด ทุกความเชื่อทุกความศรัทธาจะเป็นจริงหมด จงมีความเชื่อและจงมีความศรัทธา แล้ว ท่านปรารถนาสิ่งใด จงศรัทธา จงมีเป้าหมาย จงศรัทธา จงมีเป้าหมาย จงศรัทธา ว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จ จงมีเป้าหมายและจงศรัทธา จงมีเป้าหมายและจงศรัทธานะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายตั้งเป้าหมายมีความฝันเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะทุกคน ยังไงก็สำเร็จ ยังไงก็สำเร็จเพราะอะไร ความเชื่อกับเป้าหมายจะนำไปสู่การลงมือทำ ถ้า ล้มเหลว เราก็จะหาวิธีทำใหม่ ล้มเหลวหาวิธีทำใหม่ ผิดพลาดตรงไหนแก้ไข ปรับปรุงตัวเอง ลงมือทำใหม่ ให้ดีกว่าเดิม ยังไงก็สำเร็จ ยังไงก็สำเร็จ พูดไม่ผิดแน่นอนเนาะ <laughs> พูดไม่ผิดแน่นอน สวยงามมาก เย็นค่ะทุกคนด้านหลัง ด้านหลังจะเย็น จะเย็นมาก จะเย็นมากๆเลย แอปเปิลพาเพื่อนๆไปริมแม่น้ำดีกว่าเนาะ ริมแม่น้ำก็จะชอบเดินไปค่ะทุกคน พลังงานแม่น้ำนะคะ ที่คนจีนจะเชื่อมากๆเลย คนจีนจะเชื่อเรื่องดินดี น้ำดี ลมดี ดินดีลมดีน้ำดี เงินจะหลั่งไหลเข้ามา ที่นี่ทำเลเป็นแบบนั้นเลยค่ะทุกคน ลักษณะ ลักษณะของแม่น้ำบางปะกงนะคะ ที่ผ่านวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยจะลักษณะเหมือนกับมังกร ท้องมังกรค่ะทุกคน เลิศเย็นสบาย มีเหงื่อแต่เย็น <laughs> มีเหงื่อแต่เย็นจ้า ใครชื่นชอบก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ส่งจงส่งใจส่งดงส่งดาวรับหมด <laughs> รับดาวค่ะ ขออนุญาตรับดาว ใครใครชื่นชอบก็เนื้อหานะคะ ใครชื่นชอบเนื้อหา ใครชื่นชอบการสื่อสาร ใครชื่นชอบคน <laughs> ใครที่ชื่นชอบเนื้อหา Apple รับดาว Apple รับดาวนะคะ อยากจะรวยรวยเพราะ Apple เชื่อว่าถ้าเรารวยเนี่ย เราจะช่วยเหลือผู้คนได้มากเลย เพราะ Apple รู้ตัวเองแล้ว Apple เกิดมาเพื่อช่วยผู้อื่น Apple อยากรวย อยากรวยเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ เดินไปแม่น้ำค่ะ อย่าปฏิเสธเงินค่ะทุกคน ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้อง ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา เงินจะหลั่งไหลเข้ามา เย็น ใกล้แม่น้ำเราก็จะเย็นค่ะทุกคน เคยซื้อลอตเตอรี่ที่นี่เราถูกด้วยนะ ถูกเยอะมากตอนนั้น เคยซื้อลอตเตอรี่ที่นี่เราถูกด้วยค่ะทุกคน เดินไปนิดเดียวประมาณร้อยเมตรถึงแล้วค่ะ ให้ทุกคนดูแม่น้ำ นี่เลยถึงแล้วนะคะ ถึงแม่น้ำแล้ว ถึงแม่น้ำแล้วค่ะทุกคน เดินเข้าไปทางนู้นกัน
นั่นธนาคาร
เย็น เย็นสบายมาก เย็นสุดๆ เย็นสุดๆ เป็นลักษณะเหมือนแบบท้องมังกร มันจะโค้งทุกคนคำว่าท้องมังกรก็คือ ลักษณะแม่น้ำบางปะกงมันจะโค้งตรงตรงส่วนนี้พอดีเลยนะคะ มีล่องเรือด้วย <laughs> ใครอยากจะมาล่องเรือแม่น้ำบางปะกงมีทริปล่องเรือนะคะ ก็ ติดต่อได้นะคะ เลิศ เลิศเลิศเลิศ เลือกตั้งเสร็จพรุ่งนี้ชวนพี่สาวกับหลานมาดีกว่านะคะ <laughs> เลือกตั้งเสร็จชวนพี่สาวกับหลานมาไหว้ดีกว่า สวยงามมาก สวยงามมาก แอปเปิลพาหาที่นั่งคุยดีกว่าวันนี้มีอะไรดีๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเนาะ สำหรับ ไลฟ์นี้สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ มาทำสมาธิที่วัดหลวงพ่อโสธรก็เลยให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ เดี๋ยว Apple จะขออนุญาตจบไลฟ์นี้แล้วก็เดี๋ยวจะ โพสต์หัวข้อใหม่เลยทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ มารับ ฟังเรื่องดีๆไปด้วยกัน เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนนะคะ